สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ ซึ่งเรื่องราวที่เบลจะนำเอามาอ่านให้กับทุกๆท่านได้ฟังในวันนี้ก็ยังอยู่ที่ธรรมปฏิบัติเล่มที่ 51 ค่ะ อยู่ในหน้า 21 ค่ะ เป็นเรื่องราวของชีวิตชาวป่าชาวดอยที่หลวงพ่อของเราเนี่ยได้ไปเยี่ยมมานะคะ ก็คือไปที่จังหวัดสุโขทัยมาก็เห็นชีวิตของชาวกะเหรี่ยงบนนั้นนะคะ ก็ท่านก็ได้เอามาเล่าเอาไว้ในบทนี้นั่นเองค่ะ เรื่องชีวิตชาวป่าชาวดอย ไปเมืองสุโขทัยมา ยืมสตางค์ไป 30,000 ยังไม่ได้ใช้ อย่าไปเล่นหวยไม่ได้ออก3นะ เดี๋ยวจะล่อกินลาภพนาศูนย์ ไปเห็นพวกชาวกะเหรี่ยงชาวเขาเขามีความสุข ไปนั่งนึกนึกดูชาวบ้านแถวนั้นเขามีภูเขาล้อมรอบ เราจะเดินจากที่ราบเข้าไปหาที่เขา ต้องผ่านลงเขาขึ้นเขา ขึ้นเขาลงเขา ขึ้นเขาแล้วก็ลงเขา เมื่อไหร่จะถึง มันหลายลูกนี่นะ ใช้ระยะทางตัดเส้นทางตรง 12 กิโล อีตอนขึ้นขึ้นลงลงนี่ไม่รู้กี่กิโล แล้วก็ไปอยู่ในหุบเขาเป็นเนื้อที่น้อยๆ มีหมู่บ้านจริงๆประมาณสัก 80 หลังคาเรือน ก็อยู่ไกลกัน ก็ไปนั่งดูชีวิตของชาวเขา รู้สึกว่าเขามีความสุข คิดว่าถ้าชาวเขาพวกนั้น ชาวป่าพวกนั้น เขามีเงินปีละ 1,000 บาท เขาจะมีความสุขมาก เพราะอะไร วันเวลาที่ใช้สตางค์มันไม่มีนะ ไปนั่งดูเขาก็รู้สึกว่าไอ้พวกเรานี่มันมีความวุ่นวายมาก พวกเขาอยู่ด้วยความสุข ก็มานั่งคิดถึงชีวิตของบุคคลพวกนั้น เขาอยู่ในวงแคบๆ โรงมหรสพก็ไม่มี ไม่มีทั้งภาพยนตร์ ไม่มีทั้งรถยนต์ ไม่มีทั้งกระแสไฟฟ้า ไม่มีอะไรต่ออะไรทั้งนั้นแหละ มันก็ไม่มีไปหมดถ้าหากว่าเราจะอยู่กันจริงๆ คิดว่าน่าจะเหงา ถ้าพวกเราจะไปอยู่ แต่มองถึงชีวิตของพวกเราจริงๆ คิดว่าน่าจะมีความสุขเป็นพิเศษ นั่งมองดูเขามีความสุขจริงๆ และแถมคนแถวนั้นก็ไม่ค่อยเมื่อย ไม่มีโรงอาบอบนวด ในวงเล็บ หัวเราะ พวกเราเมื่อยจัดก็เลยไป นั่งนึกว่าคนพวกนี้เขาอยู่กินด้วยความเป็นสุข แต่ว่าก็มีคนบางพวกที่ไปชักชวนให้เขามีความกระด้างกระเดื่องเป็นภัยแก่ประเทศไทย แต่คนกลุ่มนี้มีจริงๆ เข้าไปพบ 12-13 หมู่บ้าน เขาบอกว่าของนี่ทิ้งไว้ตามสบายไม่หาย เอาเครื่องจักรกล เอาเครื่องก่อสร้างไป เขาไปสร้างบ้านพวกข้าราชการ สร้างที่พักก็ไปตั้งโรงเรียนให้ เครื่องไม้เครื่องมือ พวกไฟฟ้าก็ไปเดินเดิน พิสูจน์ดู มันไม่รู้จะหายไปทางไหน แล้วหายไปไม่มีใครซื้อ ในวงเล็บหัวเราะ ขโมยยังกลัวเลย หายแล้วไม่มีใครซื้อ ใช่ไหม เพราะว่าของเขาไม่มีอะไรจะใช้ มันมีความสุขมาก ตอนลุงหมี และหมู่บ้านเขาก็มีธารน้ำตกมาจากยอดเขา น้ำไหลใสสะอาด น้ำใสไหลเย็นเห็นก้อนหิน เพราะตัวปลาไม่มี และความจริงน่าอยู่ น่าอยู่จริงๆ อยู่อย่างสงบสงัด และก็มีความสุข อากาศดี ไปนั่งอยู่ในเกาะ ไอ้น้ำมันไหล น้ำตกมา มันแยกเป็นสองสาย และก็ทำให้แผ่นดินน้อยๆ กลายเป็นเกาะ และเขาก็ไปปลูกเป็นที่พักเป็นเพิงนั่งเล่น และมีม้านั่งนั่งนั่งดูก็รู้สึกสบาย ก็เลยนึกในใจ ก็มานั่งนึกถึงความหลัง สมัยที่เคยเข้าไปอยู่ในป่า นึกไปนึกมาเลยอยากเข้าป่าอีก โลกชอบเข้าป่า มีมานานแล้ว แล้วก็มีโอกาสวันรุ่งขึ้น เขาชวนไปเที่ยวเขา ไอ้ขี้ค้างคาว มันเขาอะไรก็ไม่รู้ มันมีถ้ำแล้วก็มีค้างคาว มีมาก ไอ้ขี้ค้างคาวนี่ ก็สูงน่ากลัวจะลึกหลายศอก ไม่ใช่เราวัดนะ เพราะไม่มีคนเข้าไปรบกวน ตอนเช้าเขามาชวนก็คิดว่าวันนี้จะไปได้หรือไม่ได้ ก็อาจจะไปไม่ถึง แต่ก็พยายามไป ตอนเช้าลองพยายามไป ตอนเช้าลองพยายามเดิน ไอ้ลองซ้อมเดิมนี่มันเป๋ไปเป๋มา ไปได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ถึงเวลาไปจริงๆ มันบุกป่าแล้วก็บุกธารน้ำ ก็บุกธารน้ำโดยมาก เดินตามกระแสน้ำ มันก็ลัด ตกลงก็ไปกับเขาได้ ไอเวลาเดินไปได้ เดินไปทีแรกก็นึกถึงสภาวะที่เคยธุดงค์ ธุดงค์ในป่านี่ก็มีสภาวะคล้ายๆกับไปธุดงค์ เพราะว่ามันมีสัตว์ทุกชนิด เรียกว่าสัตว์ป่าทุกชนิดยังมีอยู่แม้กระทั่งช้างเดินไปหน่อยหนึ่ง เขาชี้ต้นไม้ให้ดู ก็มีรอยหมีขึ้นปีนไม้ใหม่ๆ ก็แสดงว่าขึ้นตอนกลางคืน ก็หมีนี่จะขึ้นตอนกลางคืน เห็นรอยมันมีสองแบบ รอยใหญ่กับรอยเล็ก แสดงว่ามีหมีสองตัว มันขึ้นต้นไม้ ไอ้เจ้าหมีนี่ขอเล่าเท้าความหลังเมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วเขาก็มีคนเดินเข้าไป จำนวนคนที่ไปควรจะเป็นคนหรือสองคนทีนี้ฝนมันตกพรำๆ ไอ้ใบตองที่นั่นมันใหญ่จริงๆ ความกว้างของใบตองที่นั่นมันขนาดนี้ ใหญ่ไหม ใหญ่มาก ขนาดล่มเรา ความกว้างนะ ไม่ใช่ความยาว เพราะว่ามันงาม มันเป็นป่าใหญ่ ฝนตกพรำๆ ลุงหมีแกก็ไปเด็ดใบตองมาคลุมหัวเดิน หมีนี่ถ้าพวกเราเคยเห็นหมีคนละก็ ไอ้เจ้าหมีคนนี่มันเดินเหมือนคน เดินสองเท้าสบายๆไปเด็ดเอาใบตองใบใหญ่มาสองมือ ก็ถือก็ไม่เห็นมือมัน คลุม เดินไปข้างหน้า ก็ลุงลุงรอก่อนรอก่อน ลุงก็เดินเฉย ในวงเล็บหัวเราะ ไอ้เจ้าพวกนี้ก็จ้ำใหญ่เข้าไปใกล้ๆ ก็ลุงลุงรอก่อนลุง รอสิลุง ลุงหันมาเท่านั้นละขาเธออ่อน ในวงเล็บหัวเราะ <laughs> มันแค่เจอลุงหมีน่ะ โชคดีไปเจอลุงเสือเข้าหน้าดู แล้วลุงหมีแกก็ไม่ทำอะไร แกก็เดินเรื่อยไป ตอนการทรงอารมณ์ในป่า ระวังนะ ถ้าเข้าป่าเห็นใครเอาใบตองเทินหัวเวลาฝนตก ระวังจะไปเจอเอาลุงหมีเข้า ในวงเล็บหัวเราะ ไอ้นี่ก็ของจริงนะ ไอ้เมื่อเดินเดินไปก็ไปนึกถึงสมัยออกธุดงค์พอธุดงค์นี่เวลาเขาเดินในป่าเขาจะไม่ทิ้งอารมณ์ อารมณ์พระกรรมฐานนี่เราก็ต้องนึกเอาไว้เสมอ อันดับแรก 1 มรณานุสติกรรมฐาน เราก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ถ้าเราเดินเดินอยู่แบบนี้มันจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะถูกเสือกัดตาย อาจจะถูกช้างฟาดตาย หรืออาจจะถูกสัตว์ร้ายกัดตาย หรือดีไม่ดีเดินเดินไป ไอ้เจ้ามดตัวเล็กๆ มันมองหน้ามันคงนึกว่า ไอ้เจ้ามดอะไรนะ มันตัวสูงหัวเราะกักกักกัก เราตกใจเสียงมดหัวเราะตาย ในวงเล็บหัวเราะ ทำไมเคยได้ยินเสียงมดหัวเราะไหม นั่นสิ ถ้าได้ยินเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นละ ในวงเล็บหัวเราะ อ้าว ตอนนี้จะทำอย่างไร ก็ต้องใช้มรณานุสติกรรมฐาน นึกถึงชีวิตของเรานี่ ขณะที่เดินอยู่นี่ มันอาจจะตาย แล้วก็คิดว่า คนทุกคนที่เดินแบบเรานี่ ตายมานับไม่ถ้วนแล้ว เขาคิดอย่างนั้นนะ เขาไม่ได้คิดว่าเราจะอยู่แล้วเราจะเดินไปถึงตรงโน้น ตามจุดหมายปลายทาง เราคิดว่าเราจะไป แต่ในขณะที่เดินไป เราก็ต้องคิดอยู่ด้วยว่า เราอาจจะไม่ถึงที่จุดนั้น เราอาจจะตายเสียก่อน นี่อันดับแรก มรณานุสติกรรมฐาน นี่พอนึกถึงว่าเราจะตาย บังเอิญถ้าเราจะตายในขณะนี้ เราจะไปไหน ถ้าเราจะไปสวรรค์ เราก็ตั้งจิตเอาไว้ในขั้นอุปจารสมาธิ นี่การตั้งจิตไว้ในอุปจารสมาธิ เราจะใช้ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ตามชอบใจ แล้วส่วนใหญ่พระธุดงค์ท่านมักจะพอใจคำภาวนาว่าพุทโธ คือยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เขาก็เดินไปแล้วเขาก็นึกไปด้วย โดยที่ว่าขณะที่เดินไประยะไกลเท่าใดก็ตาม เขาจะไม่ทิ้งอารมณ์เด็ดขาดนะ ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราจะไปพรหม เราตั้งอารมณ์ไว้ในจุดแรก เข้าถึงญาณสมาบัติสูงสุด เท่าที่จะพึงได้แล้วก็ถอยหลังเข้ามาตั้งอยู่แค่ปฐมฌาน หรือว่าอุปจารสมาธิ แต่ส่วนใหญ่เขาตั้งไว้ที่ปฐมฌานเพื่อความเป็นพรหม ทีนี้เดินไปเมื่อจิตตั้งอยู่ในปฐมฌาน ถ้าเราคิดว่าโลกนี้มีชาวบ้านกล่าวว่าสิวิไลนัก ที่ท่านกล่าวว่า สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้ อันงามตระการดังราชรถที่พวกคนเขลาหลงอยู่ หากแต่ท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ก็หมายความว่าโลกของเราเต็มไปด้วยความสกปรก เต็มไปด้วยความทุกข์ ไม่มีความศิวิไลจริง แต่ที่เราเห็นว่าศิวิไลเป็นของน่าอยู่ ก็อาศัยความโง่เป็นเครื่องบดบังใจ ที่ท่านเรียกว่าโมหะ และอวิชชา แต่เนื้อแท้จริงๆแล้ว โลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ เต็มไปด้วยความสกปรก เราอยู่กันด้วยความทุกข์ เพราะความหนาว ทุกข์ เพราะความร้อน ทุกข์ เพราะความหิว ทุกข์ เพราะความกระหาย ทุกข์ เพราะความปรารถนาไม่สมหวัง สิ่งใดก็ตามเมื่อเราได้มาแล้วตามความพอใจ การนั้นก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ เราไม่มีเงิน เราอยากจะมีเงิน อีตอนอยากจะมีเงินก็ต้องทำ หาเงินมาเต็มไปด้วยความเหนื่อยยาก พอได้เงินมาแล้วก็ชักกลัวขโมยจะขโมยอีกแหละ ใช่ไหม เอ้า ต้องมานั่งระวังสตางค์เสียอีกแล้ว เลยไม่ต้องสบายกัน สบายไหม นี่มันก็ไม่มีความสุข เราไม่มีเงิน เราก็มีความทุกข์ เพราะเกรงว่าจะไม่มีทรัพย์สินจะใช้ ถ้ามีแล้วก็เกรงภัยอันตรายจากโจรผู้ร้ายจะมายื้อแย่งและฆ่าฟัน แย่งเอาทรัพย์สินไป นี่มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ นี่เราอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจแสนสบายแต่ไม่สนุก อยู่สองคลองทุกข์แสนสนุกแต่ไม่สบาย อยู่คนเดียวไม่พอใจแสนจะเปล่าเปลี่ยว อยากจะแต่งงานสักหน่อย เอาเสียอีกแล้ว พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ภาลหะเว ปัจจักขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนัก เพียงแค่เราคนเดียวก็เลี้ยงตัวแย่อยู่แล้ว แล้วไปมีคู่ครองเข้า ภาระก็หนักมาก ใช่ไหม เคยซ้อมแล้วยังหนักใช่ไหม หนักเหมือนใคร ถ้าเหมือนฉัน ฉันไม่มีหรอก ถามว่าหนักไหม หนักเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกับใคร ก็เพิ่มภาระ พอมีลูกขึ้นมาก็หนักมากขึ้น แต่ก็พวกเราก็คิดว่าปัจจัยอันนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ คิดว่ามันเป็นความสุข ก็เลยมัวเมากันเรื่อยไป นี่ถ้าหากว่าพระธุดงค์เขาตั้งกำลังใจไว้เพื่อพระนิพพาน เขาก็จะคิดว่า ไอ้โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ โลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย โลกที่เต็มไปด้วยความสกปรกโสมมนี่ เขาไม่ต้องการ เขาก็จับเฉพาะอารมณ์พระนิพพานเป็นอารมณ์ หรือว่าขันธ์ห้าไม่ใช่สรณะของเรา มันจะพังเมื่อใดก็เชิญ มันจะตายเมื่อใดก็เชิญ คนที่เขาเดินแบบเราเขาก็ตายกันมาเยอะ ตายแล้วก็ต้องเกิด เกิดแล้วก็ต้องตาย มันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ หาที่สุดของความสุขไม่ได้ ถ้าเราตายคราวนี้ โลกนี้ก็จะไม่มีสำหรับเราอีก เทวโลกและพรหมโลกจะไม่มีสำหรับเราอีก จุดที่เราจะพึงต้องการนั้นก็คือพระนิพพาน นี่อารมณ์เขาก็ตัดหมด ตัดทุกอย่าง มีจิตมุ่งหมายเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ ตั้งไว้โดยเฉพาะ ทีนี้พระธุดงค์เขาเดินกันแบบนี้ วันนั้นก็เลยนึก ไอ้ธุดงค์นี่ก็ทิ้งกันมาตั้ง30ปีเศษ จะลองซ้อมมันดูสักหน่อยยังใช้ได้ไหม เผื่อว่าเมื่อไม่มีวัดจะอยู่จะได้เข้าป่าอยู่ ไปก็ไม่ได้ไปคนเดียวก็ไปหลายคนด้วยกัน ไอ้ตามธรรมดาธุดงค์นี่เขาไปกันเป็นคณะ คณะจะเป็น2องค์ 3องค์ 5องค์ หรืออาจจะเป็นองค์เดียว ต่างคนต่างก็เดินไปด้วยความสงบ ไม่มีใครเขาคุย ต่างคนต่างตั้งอารมณ์ไว้โดยเฉพาะ แต่ว่าคราวนี้เราไปเป็นคณะ เสียงพูดเสียงคุย ชี้นกชี้ไม้กันไปตามทาง ดีไม่ดีเดินไปเดินมาก็พลาดตุบตับ วัดดูว่าไอ้น้ำนี่มันลึกแค่ไหน ทางมันยาวแค่ไหน ลองวัดมันดูก็ได้ ใช่ไหม เพราะน้ำตกมันไหลแรง ต้องเดินทวนกระแสน้ำขึ้นไป ก็ลองใช้ดู มันก็ดีแฮะ ยังอยู่ ลองซ้อมดูตลอดสาย มันยังอยู่ มันจะพูดจะคุยก็คุย คุยเรื่องอะไรก็คุย แต่ใจมันยังคงอยู่ ใช้ได้ ยังหากินกับธุดงค์ได้ ตอนมองธรรมชาติเปรียบเทียบกับชีวิต ทีนี้เมื่อเดินไปถึงปากถ้ำค้างคาว ไม่รู้จะให้นามว่าถ้ำอะไร เป็นอันว่าปากถ้ำค้างคาวก็มีค้างคาวมาก ขี้ค้างคาวเยอะ นี่มนุษย์นี่ความจริงเป็นหนี้สัตว์เยอะ นี่ถ้าพวกเราเข้าไปได้มีหวังเอาขี้ค้างคาวทำปุ๋ยอีกสิ ใช่ไหม ต้องยึดค้างคาวเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ดีไม่ดีเอาขี้ไม่พอยิงตัวกินซะอีกด้วยก็ไปนั่งคุยกัน ก็มีหลวงปู่ครูบาธรรมชัย ท่านก็ลงไปในถ้ำ แล้วก็มีพรรคพวก เขาจะชวนให้เข้าถ้ำบ้าง ไม่รู้จะเข้าไปทำไม ถ้ำมันก็แค่ถ้ำ เข้ามาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันถ้ำแล้ว ก็นั่งปากถ้ำ แล้วก็นั่งคุยกัน ก็เลยชี้นกชมไม้ให้เขาดูกัน ว่านี่ถ้าพระเข้ามาธุดงค์ในป่า เขาก็จะมองดูต้นไม้เล็ก และเขาจะมองดูต้นไม้ใหญ่ จะดูใบไม้ที่เขียวชอุ่ม มีความสดใส มีความสวย แล้วก็มองดูใบไม้ที่หล่นลงมา ดูทำไม ไม่รู้ ในวงเล็บหัวเราะ ไอ้ที่ดูนึกว่าใบไม้ใบไหนมันจะเป็นทองคำบ้าง จะมาขาย ในวงเล็บหัวเราะ เขาดูตอนนี้ก็มาเปรียบเทียบกับชีวิตว่า ไอ้ชีวิตของเรามันก็มีสภาพเหมือนกับใบไม้และต้นไม้ ทีแรกก็มีสภาพเหมือนต้นไม้เล็กๆ ค่อยๆโต มันเติบโตทีละน้อยๆ มันมีต้นแล้วมันก็มีกิ่ง มีกิ่งแล้วก็มีก้าน และแต่ละก้านมันก็มีใบ ทั้งนี้ดูใบแต่ละใบก็เต็มไปด้วยความเขียวชอุ่ม ไปดูใบใหม่มันเขียว มันสดใสน่ารักไปดูใบเก่ามันเริ่มเหี่ยวแห้ง แล้วก็มองดูใบที่หล่น ในที่สุดมันก็หล่นลงมา ไอชีวิตของเราก็คงเหมือนกัน มันเคลื่อนเข้าไปหาความตายเช่นเดียวกับใบไม้ หรือต้นไม้ที่ตายมันเติบโตขึ้นทีละน้อยละน้อย ไอ้ใบเก่ามันก็ผลัดใบหล่นลงมา ใบใหม่มันก็เกิดขึ้น ก็เหมือนกับชีวิตและร่างกายของเราที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเป็นสันตติ มันตายอยู่ทุกวัน ของเก่าที่เรากินเข้าไป อาหารเก่าที่เรากินเข้าไปบำรุงร่างกาย หมอเขาจะเรียกอะไรก็ช่างเถอะมันก็มีความเสื่อม มีการสลายไป ไอ้เราก็กินอาหารต่อไป เขาเรียกสันตติ มันก็มีการสืบต่อ แล้วก็มองไม่เห็นความตาย แต่ความจริงเรามันตายทุกวัน เราจะเห็นอะไรมันตายล่ะ ไอ้อาหารมันตาย กินเช้าแล้วตอนสายมันก็หิว ถ้าอาหารมันไม่ตาย ตอนสายเราก็ไม่ต้องกิน หรือไม่อย่างนั้นกินข้าวเช้าแล้ว ตอนเย็นเราก็ไม่ต้องกินกินวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้มะรืนนี้มันก็ไม่ต้องกิน แต่ความจริงนี่เราต้องกินทุกวัน ก็เพราะไอ้สิ่งที่มันอยู่ในร่างกายเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงมันหมดไป สลายตัวไปเหมือนกับใบไม้เก่าๆ มันก็ค่อยหล่นลงไป แล้วใบใหม่มันเกิดขึ้นมา เราก็มองไม่เห็นว่าไอ้ต้นไม้นี่มันแก่หรือมันตาย ถ้าหากว่าอาหารมันไม่สามารถจะหล่อเลี้ยงหมดตัวเมื่อไหร่ ขณะนั้นความตายจะปรากฏขึ้น ต้นไม้ก็ตายแม้แต่ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ในขณะบั้นปลายของชีวิต เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถจะสืบต่อหล่อเลี้ยงได้ เราก็สิ้นชีพสังขาร หรือที่เรียกว่าตายสิ้นลมปราณ นี่ปกติพระธุดงค์เขานั่งในป่า เขาเอาต้นไม้เป็นครู แล้วมานั่งพิจารณาร่างกายของเรา ไอ้ร่างกายของเราก็ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ แต่ความจริงต้นไม้ยังดีกว่าเรา ไม่มีความวุ่นวาย เกิดที่ไหนก็อยู่ที่นั่น ยังไง เคยเห็นต้นไม้เดินได้ไหม มีต้นเล็กๆตามสนามหลวงมันเดินได้ ในวงเล็บหัวเราะ ขี่คนมีบุญมากกว่าใช่ไหม ไอ้ต้นไม้มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่นั่นไม่มีความวุ่นวาย ไอ้คนเรานี่มันวุ่นวายไปด้วยประการต่างๆ มันจึงมองเห็นความทุกข์ของขันธ์ห้า ถ้าเรายังมีขันธ์ห้าอยู่เพียงใด เราก็ทุกข์เพียงนั้น เต็มไปด้วยความวุ่นวายจริงๆ นี่เขาจับเอาสภาวะของต้นไม้มาเป็นวิปัสสนาญาณ เทียบกับเรากับต้นไม้นี้ มีสภาพเหมือนกัน ไอ้เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิด ไอ้เกิดกี่ชาติกี่ชาติ สมมุติว่าเราจะไม่ลงนรกไม่เกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน ให้เกิดเป็นคนทุกชาติ มันก็ทุกข์แบบนี้ ไม่มีชาติไหนที่จะมีความสุข แล้วเราจะมานั่งหาความเกิดไปทำเกลือทำไม ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะ กับชีวิตชาวป่าชาวดอยที่หลวงพ่อท่านได้เมตตาเล่าเอาไว้นะคะ เรื่องราวก็สนุกสนานนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ท่านได้ย้อนนึกไปถึงตอนสมัยที่ท่านเดินธุดงค์ในป่านั่นเองค่ะ เราก็ได้รู้กันนะคะว่าพระธุดงค์ที่ท่านเดินธุดงค์อยู่ในป่าเนี่ย ท่านก็มีจิตที่ระลึกนึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็มีการภาวนาอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าพระองค์ใดที่ท่านต้องการที่จะไปพระนิพพานท่านก็จะมีจิตที่นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์นั่นเองค่ะเรื่องราวดีๆที่เบลได้นำเอามาอ่านให้กับทุกๆท่านในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะขอให้ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามช่องของเบลเอาไว้นะคะเพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยท่านก็จะได้เป็นคนแรกที่ได้เปิดฟังก่อนใครกันแบบเพลินๆยาวๆกันไปเลยค่ะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วขอความสุขทั้งกายและใจจงมีแด่ท่านทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ